Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับทั้งเสาร์และอาทิตย์เราพบกันที่นี่ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปอีกช่องทางหนึ่งที่ติดตามเราได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้าวิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับในช่วงแรกของรายการ Money Plus วันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับบลจ.กสิกรไทยคว้ารางวัล Fund House of the Year สอง ปีซ้อนจากงาน Asian Investor Asset Management Award สองพันสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดย Asian Investor นิตยสารชั้นนำทางด้านการลงทุนในภูมิภาคเอเชียโดยได้รับรางวัลนี้ติดต่อกันเป็นปีที่สองภายในงานมีคุณวศินทร์วณิชวรนันท์ประธานกรรมการบริหารบลจ.กสิกรไทยเข้ารับรางวัลที่ฮ่องกงนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับบลจ.กสิกรไทยด้วยนะครับส่วนมุมมองในเรื่องการลงทุนของบลจ.กสิกรไทยครับบลจ.กสิกรไทยมองแนวโน้มหุ้นเอเชียสดใสเชียร์เข้าลงทุนรับโอกาสเติบโตชูกองทุน K Asia พร้อมโชว์ผลงานย้อนหลังหนึ่งปีให้ผลตอบแทนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคุณนาวินอินทรสมบัติรองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนต่างประเทศบลจ.กสิกรไทยมองว่าสถานการณ์การลงทุนหุ้นเอเชียมีแนวโน้มสดใส เนื่องจากเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้มีเสถียรภาพมากขึ้น ประกอบกับอัตราการเติบโตของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนหลายประเทศในภูมิภาคนี้มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องนะครับ ซึ่งบลจ.กสิกรไทยแนะนำกองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุน หรือ K Asia ที่เน้นลงทุนในหุ้นบริษัทขนาดเล็กในภูมิภาคเอเชียที่มีแนวโน้มการเติบโตสูงนะครับถ้าสนใจกองทุน K Asia สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Asset Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับ เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาทนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมนะครับ ไปติดตามดูครับคุณหมอนัทนายแพทย์ธนัฐศิริวรางกูรนะครับบล็อกเกอร์กูรูกองทุนรวมชื่อดัง จะมาคุยให้ฟังถึง Fund Fact Sheet รูปแบบใหม่ที่กำลังจะคลอดออกมา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมบ้างนะครับ และมุมมองที่มีต่อตลาดหุ้นอินเดียและตลาดหุ้นจีน ถ้าสนใจสองประเทศนี้ เอ๊ะ ลงทุนกองทุนไหนดีนะครับ คุณหมอนัทพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณหมอนัทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธนาครับผม
วันอาทิตย์แบบนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาครอบครัวมาคุยกับเราสักหน่อยก่อนนะครับ
ครับยินดีครับพี่ยินดีครับ
ก่อนอื่นครับได้ข่าวนะครับว่าได้เข้าไปช่วยงานทางกลต.คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ด้วยเหรอครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ ครับผมก็ได้รับเกียรติไปช่วยงานมากกว่า
ครับในส่วนไหนตรงไหนและเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณหมอได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปช่วยด้วยบ้างหรือเปล่าครับ
ก็หลักๆเนี่ยที่ผมช่วยเข้าไปดูเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัว Fund Fact Sheet อันใหม่นะครับผม
อ๋อ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับ Fact Sheet หน้าตาเดิมๆที่เป็นตัวหนังสือเยอะๆ
อ่า ครับ
ก็พอดีว่าทางกลตก็อยากจะเปลี่ยนแปลงหน้าตานะครับ
อืม
ก็เลยมีการปรึกษากัน แล้วก็มีการให้คอมเมนต์กัน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ให้คอมเมนต์การเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของ Fund Fact Sheet ตัวใหม่
อ๋อเข้าไปช่วยในการปรับปรุง Fund Fact Sheet ตัวใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวงั้นขยายซะหน่อยว่าหลักการของ Fund Fact Sheet ตัวใหม่ซึ่งเข้าใจว่าทางบลจ.ต่างๆก็จะนำไปใช้เป็นแบบฟอร์มต่างๆที่จะสื่อสารมายังผู้ลงทุนใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ ต่อไปเนี่ยก็จะใช้กันทุกบลจเลย
แล้วคาดว่าจะเริ่มสักเมื่อไหร่ครับ Fund Fact Sheet ใหม่
จริงๆตามแผนเนี่ยน่าจะเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสำหรับกอง ไอ พี โอ กองใหม่ๆเลยนะฮะ
ครับ อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นกองเก่าๆเนี่ยเราจะทยอยเปลี่ยน
ถ้าเป็นกองใหม่ๆก็น่าจะเริ่มต้นประมาณสักต้นๆกรกฎาคมนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะกองที่ ไอ พี โอ ใหม่นะครับ
ใช่ครับ
เอาละมาดูว่าหลักการ Fund Fact Sheet ใหม่จะเป็นยังไงจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตรงไหนแค่ไหนบ้างครับคุณหมอนัท
ครับผม ตอนที่กลตทำ fact sheet ตัวใหม่เนี่ยก็มีโจทย์อยู่นะครับว่า เอ้ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยอ่าน เพราะว่ามันอ่านแล้วมันโอ้ภาษามันเยินเยอะ ภาษามัน
<laughs>
ยาวเหยียดมากนะฮะกฎหมายอีกต่างหาก
นั่นแหละ นั่นแหละตรงเลย
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้น fact sheet ตัวใหม่เนี่ยต้องเข้าใจได้ด้วยภาษาที่มันสั้นมากขึ้นกระชับมากขึ้น
อืม ต้องเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเข้าใจง่ายเหมือนเราพูดกับเพื่อนคล้ายๆอย่างนั้นเลย
เออ ดีดีนะ
นะครับ
ดีนะ อา
เสร็จปุ๊บมันเป็นแบบตัวหนังสืออุ้ยละเอียดมากเลย
อืม
ทำให้มันเป็นภาพได้ไหม
อา
อันนี้คือโจทย์ที่สองนะครับ
หรือ หรือว่าตัวอักษรอาจจะตัวใหญ่กว่าเดิม หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ย เป็นภาพช่วยได้ด้วยไหม
ครับ
อา
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มันอ่านง่ายมากขึ้นโดยเอาภาพมาประกอบแล้วก็มีสัญลักษณ์มีเขาเรียกว่าคำศัพท์ที่อ่านง่ายขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็เอาข้อมูลหลักๆเนี่ยที่นักลงทุนต้องรู้เนี่ยมาจับมารวมกัน
อันนี้คือโจทย์หลัก ๆ ที่ได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
อา สำหรับหลักการ Fund Fact Sheet ใหม่ ทีนี้ครับ เห็นว่าใน
ครับ
Fund Fact Sheet ใหม่ที่กำลังจะคลอดออกมาเนี่ย จะมีหัวข้อใหม่
ครับผม
ๆ เกิดขึ้นด้วยเหรอครับคุณหมอ
ใช่ฮะคืออย่างนี้ครับปกติเนี่ยเวลาเราอ่านตัว Fund Sheet เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าอ่านอะไรก่อนดี
ใช่ <chuckles> เยอะ
อ่าเยอะมากนะครับอันนี้ fact sheet ตัวใหม่เนี่ยจะเรียงหัวข้อให้เรียบร้อยแล้วว่าเราควรต้องอ่านอะไรก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะฮะไอตัวผลการดำเนินงานหรือว่าผลตอบแทนของกองทุนรวมเนี่ย
ครับ
จะไปอยู่ท้ายๆเลย
ในหัวข้อ Fund Fact Sheet ใหม่เนี่ย จะเริ่มต้นด้วยหัวข้ออะไรก่อนครับคุณหมอ
อันแรกคือคุณกำลังจะลงทุนอะไร
อันนี้ต้องรู้ก่อนเลยนะ
โอ้รู้ก่อนเลยฮะชัดเจนมากนะครับ
<chuckles> หัวข้อแรกคือคุณกำลังจะลงทุนอะไร คุณรู้หรือเปล่า
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าเป็นเป็นหุ้น เป็นตราสารหนี้
ครับ
เป็นกองผสม
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทไหน
ใช่ครับ
แล้วหัวข้อต่อมาล่ะครับ
คือกองนี้เนี่ยนะครับมันเหมาะกับใครบ้าง
เออ อันนี้ผมว่าก็โดนนะ
ถูกไหมฮะ
อา
และที่สำคัญคืออย่างนี้พี่ธนาครับบอกว่าเหมาะกับใครแล้วบอกด้วยว่าไม่เหมาะกับใคร
<laughs>
<laughs>
บอก บอกด้วยว่าใครเหมาะสมสำหรับกองนี้ และก็บอกด้วยว่าใครไม่เหมาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อ นะ มีตัวอย่างไหมครับ
อ่าถ้าเป็นกองทุนรวมหุ้นเนี่ย
อืม
นะฮะก็เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ลงทุนระยะยาวได้ห้าปีถึงเจ็ดปีขึ้นไป
อืม
นะฮะไม่เหมาะกับใครไม่เหมาะกับคนที่ต้องการจะลงทุนเสี่ยงต่ำเหมือนฝากเงิน
อา
หรือฝากเงินอ่าอย่างนี้เลย
เฮ้ย ผมว่าถ้าใช้ภาษาประมาณนี้นะ ผมว่าเก็ตนะ
ใช่ไหมครับ
เฮ้ย ฟังง่าย รู้เรื่องเลยเออ
เนาะแล้วก็มีบอกด้วยนะว่าไม่เหมาะกับคนที่ต้องการผลตอบแทนที่มันแน่นอนเพราะว่าหุ้นเนี่ยบอกไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่แน่นอนอยู่แล้ว
ถูกไหมครับ
เออ นะ อันนี้คือหัวข้อกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ่า หัวข้อแรกเลยคือคุณกำลังจะลงทุนอะไร
ครับผม
หัวข้อต่อมาคือกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใครบ้าง
ใช่ครับ และไม่เหมาะกับใครบ้างครับผม
แล้วหัวข้อต่อไปล่ะครับ
แล้วก็คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษบ้าง
อันนี้ผมขออนุญาตกาดอกจันห้าดอกเลยได้ไหม
ครับได้ฮะ
ใช่ไหม อันนี้ อันนี้สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ หมอนัทครับ
ใช่ครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะ
ครับ
กองตราสารหนี้บางกองเนี่ย
อืม
มันมีสินทรัพย์ที่ไปลงกับตราสารหนี้ที่เป็น ลำดับเรตติ้งเนี่ยต่ำกว่า Triple B
อืม
อันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังละ
ครับ
หรืออายุเฉลี่ยของตราสารหนี้เนี่ยมันน้อยหรือมันมากยังไงต้องถือกี่ปี
อา
เขาจะมีบอกไว้ด้วย
ครับ
นะฮะอันนึงก็คือการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงิน
เอ่อ มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องใช่ครับ
ในช่องนี้จะบอกด้วยเปล่าครับว่ากองที่เราลงอะความเสี่ยงระดับไหนครับหมอครับ
บอกด้วยฮะและเป็นภาพเขียวเหลืองแดงเลยแหละ
อันนี้ดูง่ายอะสิ
นะฮะ ดูง่ายเลยครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะได้ข้อมูลอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็ตรงไหนที่ต้องระวังก็มีการทำให้เห็นด้วย
เอ่อ
นะครับ
หัวข้อต่อมาคืออะไรครับหมอครับ
ครับผมก็จะเป็นพวกสินทรัพย์มีสินทรัพย์อะไรบ้างในกองทุนอย่างเช่นนะครับว่าเป็นลงทุนในประเทศอเมริกา
อืม
ต่างประเทศเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับลงทุนในประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ชัดเจนมากแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็บอกสินทรัพย์ห้าอันดับแรกด้วย
ครับ อา อ่า อันนี้ก็ชัดเลยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับผม
อีกหัวข้อหนึ่งมีป่ะประเภทค่าธรรมเนียมที่คุณหมอนัทจะเน้นเป็นพิเศษทุกครั้งที่คุยกับเราเลยอ่ะ
โอ้ เนี่ยหัวข้อนี้สำคัญมากครับค่าธรรมเนียมเนี่ยหลายๆคนบอกเอ๊ะกองนี้เนี่ย
อืม
fact sheet เขียนไว้ไม่เคลียร์อย่างเช่นเก็บไม่เกินสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เออ
โอ้แล้วเก็บจริงเท่าไหร่
เออ
เออนักลงทุนนี่ก็บางทีก็ต้องมองหาหรือโทรไปถามด้วยซ้ำแต่ใน
ครับ
fact sheet ตัวใหม่เนี่ยทุกบลจ.ต้องประกาศ
อืม
ว่าเก็บจริงเท่าไหร่
อ่า
นะฮะ
ถือเป็นสิ่งที่ผู้ลงทุนต้องคำนึงถึงด้วย อ่ากองดีมากแต่ค่าธรรมเนียมแพงเหลือเกิน
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้ากำลังเปรียบเทียบอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็เลือกกองที่ค่าธรรมเนียมต่ำกว่าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีสิทธิ์เลือกใช่ไหม
เพิ่มเติมนิดนึงตรงค่าธรรมเนียมเนี่ยเราปรับให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกฮะคือสามารถกดเข้าไปดูได้อันนี้มันเป็น interactive ในเว็บไซต์ก็ทำได้
อืมๆ อ๋อๆฮะ
นะฮะ พอกดเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นค่าธรรมเนียมย้อนหลังสามปีฮะพี่ยุทธนา
ดูย้อนหลังสามปีได้ด้วย
ใช่ว่ากองนี้เก็บขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไหม
เออ เออ ดีนะ ดีนะ <chuckles> ดีนะเผื่อจะลงทุนในระยะยาวๆ
นะฮะ
จะได้ดูเทรนด์ได้ถูกใช่ไหม
ถูกต้องใช่เลยครับอันนี้แหละสิ่งที่นักลงทุนควรจะเห็นแล้วก็ได้รับข้อมูลเนี่ยเราก็หยิบขึ้นมาวางไว้
ถ้าเกิดกองไหนค่าธรรมเนียมแพงๆ ผลประกอบการออกมาก็ถูกหักค่าธรรมเนียมได้เราก็เหลือจิ๊ดเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
หัวข้อนี้ต้องดูเป็นพิเศษเรื่องค่าธรรมเนียมนะครับ ขยับมาดูอีกหัวข้อหนึ่งไม่ดูไม่ได้เลย
ใช่ครับ ครับ
นั่นคือหัวข้อผลการดำเนินงานใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องมีฮะ <laughs> ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โห
อันนี้เนี่ยนอกจากจะมีผลดำเนินงานแบบเดิมแล้วเนี่ยเรายังเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีก
ยังไงบ้างครับ
นะครับ ก็จะมีผลขาดทุนสูงสุดในช่วงห้าปีหรือว่า maximum drawdown ของกองทุนด้วย
ดีๆ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะคุยแต่ด้านดีอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
<chuckles> มีผลขาดทุนสูงสุดในช่วง ห้า ปีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็มีตัวที่เป็นรายละเอียดของผลตอบแทนตามช่วงเวลาเปรียบเทียบเปอร์เซนไทล์และเปรียบเทียบกับตัว
อ่า อืม
benchmark พร้อมๆกัน
คือมันจะได้เทียบกับเพื่อนในกลุ่มใช่ไหม อยู่หัวแถวกลางแถวหรือท้ายแถว
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นว่าปักหมุดดูได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องเลยครับ
ตกลง fact sheet ใหม่นะครับ
ครับ
คาดว่าจะคลอดออกมาให้เราได้เห็นกันจริงๆประมาณสักเมื่อไหร่นะครับหมอนัทย้ำหน่อยครับ
ครับผม ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย เป็นเป้าหมายของกลตนะฮะ ที่อยากจะเริ่มใช้ตัว
ครับ
fact sheet อันใหม่อันนี้
โดยเฉพาะกับกอง ไอ พี โอ กองใหม่ๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ส่วนกองเก่าๆก็อาจจะ
ครับ
ทยอยทยอยเปลี่ยน
ทยอยเปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยก็คาดหวังว่าน่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้
อืมดีดีนะครับดีครับดีครับก็จะเป็นนิมิตหมายใหม่ที่ดีที่จะเป็นประโยชน์มากๆต่อผู้ลงทุนเลยนะครับขยับมาถึงเรื่องของความน่าสนใจในการไปลงทุนหุ้นต่างประเทศในช่วงนี้หน่อยครับหมอนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ในช่วงนี้ครับหุ้นต่างประเทศที่ไหนบ้างน่าสนใจขอโฟกัสไปเลยไม่เกินสักสองแห่งครับ
ได้ครับ จริงๆเนี่ย ถ้าพูดถึงตลาดการลงทุนที่น่าสนใจในระยะยาวนะ อันนี้ผมพูดถึงในระยะยาวนะฮะ
ครับ
มีสองประเทศที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ที่ไหนครับ
หนึ่งเลยคืออินเดียครับ
อินเดียอ่า
นะฮะ ใช่ สองคือจีนฮะ
เอาเอาอินเดียก่อนอินเดียน่าสนใจตรงไหนครับ
ครับ อินเดียเนี่ย ศักยภาพในการเติบโตของอินเดียเนี่ยสูงมากนะพี่ธนาครับ เนื่องจากว่าประชากรเนี่ยที่เป็นชนชั้นกลางกับชนชั้นล่าง แล้วก็คนที่อายุน้อยๆเนี่ยยังเยอะอยู่มากๆเลย
อืม
นะครับ ถ้าเป็นพีระมิดรูปของประชากรเนี่ยคือฐานกว้างมาก เพราะฉะนั้นทำให้ growth ในระยะยาวของการลงทุนในอินเดียเนี่ยมีความน่าสนใจ
ครับ
นะฮะ เขาบอกว่าตลาดการค้าอินเดียเนี่ยภายใน ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยจะใหญ่กว่ายุโรป
อือหือดังนั้นเนี่ยในฐานะนะครับคุณหมอจากคลินิกกองทุนนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าจะลงทุนหุ้นอินเดียผ่านทางกองทุนกองไหนน่าสนใจผมขอแค่กองเดียวครับหมอนัทครับ
ครับผม กองนั้นนะฮะก็คือกอง เอ บี ไอ จี หรือกองทุนเปิดอบดีนั่นเอง
นะ กองทุนเปิด
ครับ
Aberdeen India Growth Fund ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กองนี้เด่นตรงไหนครับหมอนัทครับ
ครับผม เนื่องจากสไตล์อบดีนเนี่ยนะครับ เน้นเลือกหุ้นพื้นฐานดีมากๆนะครับ
อันนี้กองนี้เป็น feeder fund ใช่ไหม
เป็น feeder fund ครับ
อืม
นะฮะ แต่ว่า feeder fund เนี่ยเนื่องจากอบดีนเนี่ยมีสาขาอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะฮะ
ครับ
นักวิเคราะห์เองเนี่ยก็สามารถที่จะวิเคราะห์ในประเทศอินเดียได้อย่างเข้าใจลึกซึ้ง
อืม
มากๆนะครับ เข้าไปเลือกหุ้นรายตัวที่เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี ราคาไม่แพงจนเกินไปสไตล์อบดีนจะเป็นแบบนี้ตลอด
อืม ครับ
แล้วก็ซื้อและถือนานๆ เพราะว่ามั่นใจว่าบริษัทนี้ที่เขาเลือกเนี่ยเจ๋งจริง เติบโตได้ในระยะยาว
เป็นกองที่เน้นหุ้นประเภทไหนสำหรับกองนี้ครับหมอนัทครับ
จริงๆเนี่ยหลากหลายมากนะครับ
อืม
มีทั้งอุปโภคบริโภคนะครับ มีทั้งที่เป็นเทคโนโลยีด้วย
ครับ
นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็น sector ไหนอย่างไร
อืม
แต่ว่าก็ให้ความสำคัญกับพื้นฐานของบริษัทมากกว่านะครับผม
เป็นหุ้นพื้นฐานดีและมีโอกาสเติบโตได้สูงนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วผลตอบแทนที่ผ่านมาของกองนี้เนี่ยถือว่าดีไหมครับ
นะฮะ ครับ ดีที่สุดในกลุ่มของกองทุนอินเดียด้วยกันเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงคืออบดีนเนี่ยกองนี้เนี่ยไม่ได้ hedging ไว้นะครับซึ่งระยะยาวมากเนี่ยก็คิดว่าค่าเงินของอินเดียน่าจะเยอะ
ครับ
เพราะว่ามีคนไปลงทุนกับเขาเยอะ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในลงทุนระยะยาวมากๆ แต่ว่าต้องทำใจนะว่า
ครับ
ระหว่างทางมีการปรับฐานได้แน่ๆ
ครับ
นะวิธีลงทุนก็คือทยอยลงทุนไป
อ่า
นะครับผม
ครับผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับสำหรับกองนี้ครับคุณหมอครับ
ถ้าปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็ขึ้นเป็นระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โหสองหลักนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ครับ
กองนี้มีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลเพราะว่าเอากำไรที่ได้ไป reinvest ไปลงทุนต่อนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่คือกองทุนเปิด Aberdeen India Growth Fund ของบลจ.
ใช่ครับ
Aberdeen นะครับ
ครับผม
กองแนะนำเลยสำหรับคนที่สนใจไปลงทุนในหุ้นอินเดียนะครับ
ใช่ครับ
กองทุนเปิด Aberdeen India Growth Fund ของบลจ. Aberdeen นะครับทีนี้นะครับจากอินเดียกินโรตีแล้วไปกินซาลาเปากันต่อดีไหมครับ
ใช่ครับ ครับ <laughs> ได้ครับมีแน่ครับ
ไปต่อกันที่จีนเลยครับหมอนัทครับ
ครับผมครับ
อ่า
ประเทศจีนเนี่ยที่ผมบอกว่าน่าสนใจในการลงทุนเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยมี growth ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ
ครับ
ถึงแม้หลายๆคนบอกว่า จี ดี พี มันจะดูลดลงเรื่อยๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าการเติบโตจะแย่ลงไหมจริงๆเนี่ยถ้าลองไปดูนะฮะจีนเนี่ยปรับตัวเองจากผู้ส่งออกที่เป็นวัตถุดิบพวกเป็นยางหรือว่าเป็นส่งเหล็กส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรับตัวเองเป็นผู้บริโภคมากขึ้นก็คือให้ประชากรในประเทศเนี่ยใช้จ่ายกับภาคบริการมากกว่าภาคผลิตแล้วก็ตอนนี้จีนครับทำตัวเองเป็นสหรัฐเนี่ยจะมีซิลิคอนวัลเลย์
อืม ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
นะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์
ครับ
นะครับแต่จีนบอกว่าจีนไม่ทำแต่จีนจะเป็น
อืม
Silicon Valley of Hardware
อือหือ
คือผลิตพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี่แหละให้กับบุคคลทั่วไปแบบโอ้โหคือกะว่าจะยิ่งใหญ่มากระดับนั้นเลย
อ่า อันนี้เป็นทิศทางของจีนนะ
นะฮะ ใช่ครับ
เอาละถ้าจะลงทุนหุ้นจีนผ่านกองทุนแค่เพียงกองเดียวนะ คุณหมอนัทจะแนะนำกองไหนครับกองเดียวครับ
ครับผม ครับถ้าเป็นกองเดียวเนี่ยผมคงแนะนำเป็น ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ นะฮะ
เป็นกองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะครับ
หรือ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ ของบลจ.ทหารไทยนะครับ
ทหารไทยใช่ครับ
ขอเหตุผลหน่อยครับทำไมถึงเป็นกองนี้ครับถ้าจะลงทุนที่หุ้นจีน
ครับผม หุ้นจีนเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อปีหลังๆเนี่ยธีมของหุ้นจีนเปลี่ยนไป
ครับ
นะฮะอย่างที่ผมบอกเขาจะไปลงกับพวกอุปโภคบริโภคมากขึ้นบริการมากขึ้นจะมีกองทุนนี้แหละนะครับ ที เอ็ม บี China เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ไปลงทุนตามธีมของจีนในหลายๆปีถัดไปจากนี้
กองนี้เป็น feeder fund เหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็น Feeder Fund ครับผมกอง Master Fund เนี่ยเป็น ยู บี เอส นะครับ
ครับ
China Opportunity ครับผม
ครับเขาไปลงทุนในหุ้นจีนสไตล์ไหนอุตสาหกรรมไหนหรือว่าไปลงในจีนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจีนฮ่องกงครับเนี่ยกองนี้ครับ
ครับ จริงๆเนี่ยกองนี้เนี่ยลงได้หมดเลยนะครับทั้ง
อืม
A share S share ทั้งในตลาดฮั่งเส็งก็แล้วแต่ได้หมดทุกที่
ขอให้ดีกันแล้วกัน
นะครับผม ใช่แต่ขอให้เป็นธีมก็คือเลือกสินค้าที่เป็นเทคโนโลยี
อืม
นะครับแล้วก็อุปโภคบริโภคเป็นหลัก
A share S share หรือที่ไหนก็ได้นะ
ครับ
อ่าขอให้เน้นเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็จะเห็นว่าในกองนี้อาจจะถือบริษัทอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะ Tencent นะ
อืม กอง ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ กองทุนเปิดทหารไทย
ครับ
China Opportunity กองเนี้ยที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไหมครับ
ครับ อ่า ไม่มีจ่ายเงินปันผลนะครับผม
อ่ากองนี้ก็ไม่จ่ายเงินปันผลเช่นเดียวกันกำไรก็เอาไป
ใช่ครับ
reinvest ต่อนะครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ กองนี้เนี่ยมีประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยไหมครับหมอครับ
อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทางผู้จัดการกองทุน
อ่าแล้วแต่ผู้จัดการกองทุนนะครับ
นะครับ ถูกต้องครับ
แล้วผลตอบแทนย้อนหลังกองนี้สวยไหมครับหมอนัทครับ
นะฮะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นกลุ่มหุ้นจีนทั้งหมดนะฮะ ขึ้นมาประมาณเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้เลย
โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
นะครับ
ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีย้อนหลังนะครับ
ใช่ครับ แต่ต้องเรียนนักลงทุนอย่างนี้ว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างนี้ทุกปี
เออ
นะครับ เพราะว่าปีแล้วดีเนื่องจากว่าปีก่อนหน้านี้หุ้นมันลงมาเยอะแล้วมันถูก
ครับ
ถูกมากนะครับในหุ้นจีนมันถูกมาก
อ่า
พอมันมีการดีดกลับแล้วก็นักลงทุนเริ่มเห็นว่าจริงๆวิกฤตที่เกิดขึ้นกับจีนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของหนี้สิน
อืม
เนี่ยที่มันซ่อนๆอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจของจีนเนี่ยที่มีความเสี่ยงเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่านักลงทุนเห็นแล้วว่าอ๋อมันไม่ได้มีเสี่ยงมากขนาดนั้นก็เลยกลับเข้าไปซื้อใหม่นั้นปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่ดีของจีน
ครับ ครับ อืม อ่า ครับ อ่า แล้วปีนี้มีโอกาสดีต่อไหมครับเนี่ย
นะครับ ต้องบอกว่าต้องเป็นการลงทุนระยะยาวนะฮะปีนี้เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันสำหรับจีนเพราะว่าสหรัฐเองก็มีนโยบายบางอย่างกับจีนอยู่
อ่า ครับ ครับ ให้ทำใจไว้ก่อนว่าอาจจะไม่สวยเหมือนปีที่แล้วนะ
ถูกต้องครับนะฮะแต่อย่างน้อยๆ
อ่าแต่น่าจะดีในระยะยาว
ใช่ต้องลงทุนระยะยาวนะครับผม
อ่านะครับ กองนี้นะครับ กองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity หรือ ที เอ็มบี
ใช่ครับ
ซี โอ เอฟ ของบลจ.ทหารไทยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ มีเวลาปิดท้ายจริงๆครับ คุณพรพันธ์ฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ
ได้ครับ
คุณพรพันธ์บอกว่าซื้อกองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัยสี่หุ้นระยะยาวปันผลนะครับ B Basic D แอล
ครับ
ที เอฟ ซื้อมาที่ราคา สิบจุดศูนย์สามหนึ่งห้า จำนวนประมาณสักเก้าร้อยเก้าสิบหก
อืม
หน่วย ควรขายคืนหรือถือต่อดี
ครับผม
อ้าว
โอ้โห
ควรขายคืนหรือถือต่อดีนี่เพิ่งซื้อนะ
เพิ่งซื้อมาเลยใช่ไหมครับ
แต่แต่พอเห็นหุ้นลงไง ใช่ไหมอ่า
อื
มันก็เลยอาจจะติดลบอยู่นะคุณพรพันธ์ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะขายคืนหรือถือต่อดี
มครับผม ครับ
เพราะยังไม่ได้นำเอาไปหักลดหย่อนภาษี
โอ้
นะ ซื้อกองทุนเมื่อวันที่
ฮะ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เองอ่า แล้วก็รู้ว่าถ้าขายก่อนเนี่ยจะเสียค่าปรับประมาณ
อืมครับ
สามเปอร์เซ็นต์ หมอนัทแนะนำยังไงดีครับ
คือจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการลงทุนเนี่ยนะครับใน แอล ที เอฟ เนี่ยก็คือการถือกองทุนหุ้นล้วนนั่นแหละ
เออ
ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับที่ช่วงระยะสั้นเนี่ยจะติดลบ
อืม
แบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการลงทุนนะฮะ
ครับ อืม
การลงทุนระยะยาวเนี่ยจะช่วยเรื่องลดความผันผวนลงไปได้
อืม
ถ้าถือได้เกินสักสามปีห้าปีเนี่ยโอกาสขาดทุนก็น้อยมากแล้วครับพี่ยุทธนาเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าถือต่อดีกว่า
แนะนำถือต่อนะครับ คุณพรพันธ์ครับเออเพราะ
ใช่ครับใช่ครับ
แอล ที เอฟ เงื่อนไขใหม่ก็ เจ็ด ปีใช่ไหม
ใช่ฮะ
ต้องใจเย็นๆใช่ไหมครับมันจะผันผวนระหว่างทางอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติของกองหุ้นนะ
เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติมากเลยครับ
เอ่อจะแนะนำคุณพรพันธ์เพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
นะฮะ ครับจริงๆเนี่ยต้องคิดก่อนว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับกองทุนรวมประเภทไหนก่อน
อืม
นะครับเห็นว่า แอล ที เอฟ เนี่ยอู้เรื่องภาษีได้
ครับ
นะครับแต่บังเอิญรับความเสี่ยงน้อยๆ
อืม
ก็อย่าเพิ่งไปลงทุนกับกองทุนรวมที่เป็น แอล ที เอฟ ก็ได้ไปลง
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนก็ได้ถ้าเป้าหมายเพื่อการเกษียณครับผม
เอาละครับแหมวันนี้มาให้ความรู้กับเราเยอะเลยแล้วก็มาช่วยทำอะไรดีๆให้กับเรานะครับ
ครับ
ทั้งเรื่อง Fund Fact Sheet และก็มาแนะนำการลงทุนในหุ้นจีนหุ้นอินเดียผ่านทางกองทุนแล้วก็มาตอบคำถามคุณพรพันธ์ให้กับเราด้วยนะครับ
ครับยินดีครับผม
ช่วงนี้ครับจะติดตามผลงานของหมอนัทผ่านทางช่องทางไหนยังไงบ้างครับทิ้งท้ายหน่อยครับ
ได้ครับผมก็สามารถติดตามได้ช่องทางของแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อคลินิกกองทุนนะครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าจะชอบอ่านบทความนะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ aommoney ก็ได้
อืม
นะฮะและแน่นอนครับถ้าอยากมาพูดคุยกันอย่างนี้บ่อยๆก็ที่รายการของยุทธนาได้เลยครับผม
โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณหมอนัทครับ
ครับผมยินดีครับผมยุทธนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอนัทนายสัตวแพทย์ธนัฐศิริวรางกูลบล็อกเกอร์กูรูกองทุนรวมชื่อดังนะครับมาคุยถึง Fund Fact Sheet ใหม่มาคุยถึงความน่าสนใจตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นอินเดียแล้วก็มาฝากกองทุนเด่นๆเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า